สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2566 นะคะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มจากพลังงานของชาวกรกฎก่อนเลยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ 7 ดาบ Justice ค่ะ สี่ไม้ King of Swords The Lover 8 ไม้ค่ะ 6 เหรียญ Nine of Wands Queen of Wands และ Queen of Swords ค่ะ โอเคค่ะสำหรับพลังงานของชาวกรกฎในเดือนนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าตัวคุณเองกับคนรักนะเหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่ค่ะ คบกันอย่างเปิดเผยเนาะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ คุณชัดเจนกับความสัมพันธ์แล้ว คุณชัดเจนกับเขา เขาชัดเจนกับคุณนะ ในตรงนี้ค่ะ ในเดือนนี้คุณกับเขาอาจจะมีปัญหาจะมีประเด็นกันบ้างนะ ในเรื่องของการทะเลาะกันในเรื่องของการขัดใจกันนะคะในตรงนี้เพราะว่าพลังงานของคุณทั้งคู่ เป็นคนที่มีลักษณะนิสัยคล้ายๆกันนะคะ พอไพ่ขึ้นมาเป็นทั้ง King of Swords และ Queen of Swords เป็นพลังงานของไพ่คู่ค่ะ คุณกับเขาเหมือนกับเป็นคนมีอีโก้ด้วยกันทั้งคู่เหมือนว่า ต่างคนต่างเอาแต่ใจตัวเองค่ะ ในตรงนี้ไม่มีใครยอมใครนะ จะเป็นปัญหาเป็นประเด็นกันก่อนค่ะ ก่อนที่จะยอมให้กันนะ The Lover นะ แต่ยังไงแล้วคุณก็รักกันนะคะ เหมือนแบบรักกันแบบหัวปักหัวปั๊มด้วยซ้ำนะ ในตรงนี้มันเหมือนเป็นการรักแบบว่า รักมากอะค่ะ แต่ว่าพยายามที่จะเก็บความรู้สึกนะพลังงานของ8ไม้ค่ะ ในหลายๆคู่ที่มีประเด็นมีปัญหากันมานะคะ เขาจะกลับเข้ามาเคลียร์ใจคุณจะเขาจะได้แบบ เคลียร์ใจกัน แล้วก็ได้สานความสัมพันธ์กันต่อค่ะ กลับมาดีกัน return คืนดีกัน แล้วก็พลังงานของ8ไม้เหมือนในช่วงเดือนนี้ค่ะ คุณกับเขาอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางด้วยกัน มีทริปท่องเที่ยวร่วมกันนะคะ เป็นทริปกระชับความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้นะ พลังงานของ6เหรียญค่ะ ยังไงแล้วเขาเป็นคนที่ดูแล take care คุณนะ แล้วชาวกรกฎเองอะค่ะ ก็เป็นคนที่ชอบดูแล take care คนรักนะ ในตรงนี้เหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณปรับตัวเข้าหากันนะคะ พลังงานของ Nine of Wands นะคะ Queen of Wands ความรักความสัมพันธ์ที่ มั่นคง ความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนว่าคุณกับเขาอะเหมือนยังไงแล้วค่ะ มั่นใจตัวเองแล้วว่ายังไงเราต้องการที่จะคบกับเขาคนนี้แหละ ไปให้ได้ตลอดรอดฝั่ง เขาก็ต้องการที่จะคบกับคุณให้ได้ตลอดรอดฝั่งเหมือนกันนะคะ ในตรงนี้นะ เป็นพลังงานของความนิ่ง เป็นพลังงานของความรักที่อยู่ตัวแล้วค่ะ ในตรงนี้ค่ะ Queen of Swords อย่างที่ Mika บอกไปแล้วนะว่าคุณกับเขามีนิสัยคล้ายๆกัน แล้วมันเป็นพลังงานของไพ่คู่ ในตรงนี้ค่ะ เป็นไปได้ว่าในหลายๆคู่เนาะต้องปรับต้องจูนกัน เหมือนกับ เขาก็มีข้อที่รับคุณไม่ได้ คุณก็มีข้อที่รับเขาไม่ได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องคุยกันค่ะ เพื่อจะปรับตัวเข้าหากันนะในตรงนี้มองว่าคุณกับเขาก็พยายามที่จะปรับตัวเข้าหากันอยู่ในตรงนี้ค่ะ ในเดือนนี้ก็มีพลังงานของการมีปัญหากัน การมีปากเสียงกันบ้างเนาะ แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วยังเคลียร์ใจกันได้ค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันยังมีความรัก ความรักยังล้นใจอยู่นะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ ว่าในตอนนี้เขาคิดยังไงอยู่ เขาเป็นยังไงบ้างคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Fool The Hermit เหมือนเขาก็ เหมือนคบกับคุณแล้วเขาก็เป็นตัวของตัวเองเนาะ เหมือนกับคุยได้แบบสบายๆในหลายๆเรื่องอะค่ะ ในตรงนี้นะคะ 9 ดาบ 10 ไม้ 6 ดาบค่ะ ในตรงนี้เนาะ ในช่วงเดือนนี้ก็มีปัญหามีประเด็นกันนะคะ พลังงานค่อนข้างขึ้นมาตรงกันนะ ในตรงนี้ค่ะ 9 เหรียญ The Hanged Man King of Pentacles Nine of Pentacles และ 3 เหรียญค่ะ โอเคค่ะ สำหรับความสัมพันธ์ในเดือนนี้พลังงานของเขานะคะ เขาค่อนข้างที่จะรู้สึกดีเมื่ออยู่กับคุณนะเหมือนคุยกับคุณแล้วเขาเป็นตัวของตัวเองไม่ต้องแบบเก๊กฟอร์มอะไรมากนะในตรงนี้ค่ะ แล้ว The Hermit นะ เขาจะเป็นคนไม่หวานแหววไม่โรแมนติก เป็นคนที่ค่อนข้างแบบ อาจจะได้คบได้คุยกันไปแบบยาวๆเลยค่ะกับเขานะ จะคิดเรื่องแต่งงานช้าหรือเป็นคนไม่หวานแหววไม่โรแมนติกนั่นเองค่ะ คนคนนี้ พลังงานในเดือนนี้ค่ะ เขาค่อนข้างที่จะมีปัญหา มีความเครียด มีความแบบ กดดันน่ะ น่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องครอบครัวของเขาค่ะ ที่ต้อง take care ที่ต้องดูแลหรือว่างานเข้างานเยอะนะในช่วงเดือนนี้ แล้วทำให้เหมือนกับเครียด แล้วก็ พลังงานที่มีปัญหามีประเด็นกับคุณนะคะในตรงนี้ก็ขึ้นมานะ พลังงานของ6ดาบค่ะสำหรับปัญหาประเด็นที่เกิดขึ้นในเดือนนี้นะ บางครั้งบางทีค่ะ เขาก็อยากจะปล่อยให้ปัญหาเรื่องราวต่างๆอ่ะ มันค่อยๆหมดไปตามกาลเวลานะ เขาก็ไม่อยากเครียด ไม่อยากกังวลอะไรมากค่ะ บางครั้งบางทีที่เขานิ่งที่เขาเงียบที่เขาหายไปอะค่ะ ก็เหมือนกับว่าเขาพยายามที่จะให้ปัญหาหรือว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาที่มีปัญหามีประเด็นกันน่ะ มันค่อยๆซาลงหรือว่าให้อารมณ์ของคุณไม่ขุ่นมัวแล้วเขาค่อยกลับมาคุยใหม่อะค่ะ ในตรงนี้เหมือนบางทีมันมีปัญหาเยอะๆเข้ามารุมเร้าอ่ะ เขาก็ไม่อยากที่จะซีเรียสมากเขาอยากที่จะปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ มันค่อยๆดีขึ้นตามกาลเวลานะในตรงนี้ค่ะ พลังงานของเขาเขาไม่อยากเครียด ไม่อยากที่จะกดดันอะไรตัวเองมากไปกว่านี้นะคะ ค่ะ พลังงานของ9เหรียญก็มองว่าเขาดูแล take care คุณได้ดีนะ แต่ในช่วงนี้เขาจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณค่ะ ในตรงนี้เขาอาจจะติดงานงานยุ่งงานเยอะงานเข้าค่ะ ในตรงนี้ต้องคุยกันมากๆค่ะ เคลียร์ใจกันเนาะ เพื่อจะไม่ให้มัน เป็นปัญหาเป็นประเด็นกันใหญ่โตอ่ะเพราะมองว่ายังไงแล้วเขาพยายามที่จะเก็บเขาพยายามที่จะเงียบค่ะ คนคนนี้ไม่ค่อยแสดงออกด้านความรู้สึกเหมือน โกรธหรือว่าไม่ชอบหรือว่าไม่โอเคก็พยายามที่จะนิ่งนะโดยที่ว่าบางครั้งบางทีคุณก็ดูเขาไม่ออกค่ะ King of Pentacles Nine of Pentacles นะยังไงแล้วเขายังมีใจรักที่มั่นคงกับคุณค่ะไม่ว่ามันจะมีปัญหามีประเด็นอะไรเขาก็มองว่า ความรักเท่านั้นนะคะที่มันจะพาให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะพลังงานของสามเหรียญค่ะเขาเป็นคนมีแผนการเขาเป็นคนที่ทำอะไรแล้วมันเหมือนกับเป็นขั้นเป็นตอนนะไม่ใช่คนที่จะเหลาะแหละนะคะคนคนนี้แล้วเขาเหมือนเขาคิดถึงเรื่องอนาคตการสร้างอนาคตร่วมกับคุณนะคะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าในความสัมพันธ์นี้เขารักคุณไหมคะ เขารักคุณไหมเอ่ยเขาชอบคุณไหมเขารักคุณไหมเขาคิดยังไงเอ่ย The Hermit ค่ะพลังงานของเขาขึ้นมาอีกแล้วชัดเจนมากว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยหวานแหววไม่โรแมนติกค่ะเป็นคนที่เก็บทุกสิ่งทุกอย่างไปคิดนะไม่ค่อยแสดงออกค่ะ7เหรียญ4ดาบ King of Pentacles The Tower มันเหมือนว่าเป็นพลังงานความรักที่รักแบบไม่รู้ตัวเนาะในตอนแรกอาจจะไม่ได้รักแต่ว่าเหมือนกับคบไปแล้วเวลาผ่านไปแล้วรู้สึกผูกพันค่ะรู้สึกผูกพันรู้สึกรักคุณแบบไม่รู้ตัวนะในตรงเนี้ย ด้วยพลังงานทั้ง The Tower แล้ว King of Pentacles มันเป็นอะไรที่เขาก็ไม่ได้คาดคิดอะค่ะว่าคุณกับเขาจะได้มาคบกันจะมาถึงจุดนี้นะ ค่ะยังไงแล้วเขาก็อยากที่จะคบคุณไปแบบยาวๆนะในตรงนี้เขามีความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์ค่ะ ค่ะเรามาดูกันนะคะว่าปัญหาอุปสรรคใดๆบ้างคะที่ต้องระมัดระวังในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ Wheel of Fortune ค่ะ Eight of Pentacles Eight of Wands King of Swords และ6เหรียญโอเคค่ะพลังงานค่อนข้างที่จะดีมากเลยทีเดียวเป็นพลังงานบวกนะคะเหมือนกับว่าเขากับคุณนะคะเหมือนเป็นคนที่คล้ายๆกันคือเป็นคนที่หมั่นคอยดูแล take care คนรักเป็นอย่างดีค่ะในตรงนี้พลังงานไม่น่าเป็นห่วงไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนอกจากความเอาแต่ใจตัวเองของคุณทั้งคู่นะนอกนั้นเหมือนกับว่าคุณทั้งคู่อ่ะ คอย take care คอยดูแลช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีอะค่ะคอยปรับตัวเข้าหากันแล้วก็ เหมือนกับ คิดถึงเรื่องอนาคตร่วมกันน่ะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ เป็นคู่ที่ perfect คู่หนึ่งเลยอะค่ะคู่ของคุณนะจะมีแค่เรื่อง การเอาแต่ใจตัวเองที่ต้องปรับที่ต้องจูนกันอยู่อะค่ะมีประเด็นนิดหน่อยอะค่ะไม่ได้ประเด็นอะไรเยอะเนาะ ในตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นพลังงานบวกค่ะ เป็นไพ่พลังงานบวกนะคะ โอเคค่ะเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ เรามาดูกันว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Nine of Swords The Hierophant สองไม้ King of Cup Queen of Cup พลังงานของไพ่คู่ขึ้นมาค่ะ สามไม้ แปดถ้วย Temperance สี่เหรียญ และเจ็ดไม้ค่ะ โอเคค่ะสำหรับคุณกับเขานะคะไพ่พลังงานขึ้นมาในตรงนี้แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ เหมือนกับว่าคุณกับเขาค่ะยังสามารถที่จะสานความสัมพันธ์กันได้ต่อแบบยาวๆนะในตรงนี้ค่ะ พลังงานที่คุณกับเขาเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเป็นเรื่องที่คุณทั้งคู่ต้องเจอกัน เพราะว่าเป็นพรหมลิขิตเป็นเบื้องบนสั่งมาค่ะ มันเป็นเรื่องของบุญทำกรรมแต่งระหว่างคุณกับเขานะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้ามองอะค่ะเขาก็อาจจะมีความเจ้าชู้กุ้มกลิ่มอยู่แหละ แต่ยังไงแล้วมองว่าเขามั่นคงกับความสัมพันธ์นะ ถ้าเขาได้รักใคร ถ้าเขาได้ชอบใครแล้วอะค่ะ เขาจริงจังกับความสัมพันธ์ ในตรงนี้เขาอาจจะมีพลังงานของคนที่เป็นคนที่มีประสบการณ์ด้านความรักมาแล้ว คนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายคนที่ผิดหวังเรื่องความรักมาแล้วอะค่ะ ก็เป็นไปได้นะในตรงนี้พลังงานขึ้นมาค่ะ หรือเขามีพลังงานของคนไกลมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขา เป็นคนที่คอนแทคกับคุณ เป็นคนที่ เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ ในตรงนี้ทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ เพราะว่ามีเรื่องของระยะทางขึ้นมาเกี่ยวข้องนะ แต่ก็บอกเลยว่า เขารัก เขาพร้อมที่จะ อยู่ตรงนี้กับคุณอะเหมือนกับว่ายังไงแล้วอะค่ะ เขาก็ยังต้องการคุณอยู่ในความสัมพันธ์ ในตรงนี้คุณกับเขาใจตรงกันนะคะ ยังไงแล้วยังไม่อยากเปลี่ยนแปลงไม่อยากเปลี่ยนใจนะ ยังอยากที่จะสานความสัมพันธ์กันต่อค่ะ พลังงานของสามไม้ขึ้นมานะคะ ค่ะ ในตรงนี้ในหลาย ๆ คู่ที่มีปัญหามีประเด็นกันนะ ได้กลับมาคุยกันได้กลับมา คบกันเหมือนเดิม สานความสัมพันธ์กันได้เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ในตรงนี้พลังงานของ8ถ้วยขึ้นมานะ เหมือนกับว่าชาวราศีกรกฎนะคะ ก็พยายามที่จะไม่เครียดไม่คิดอะไรมากในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ แต่จริงๆแล้วชาวกรกฎเป็นคนคิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์นะคะ ในตรงนี้บางครั้งบางทีถ้าเขาไม่มีเวลาให้คุณหรือเขาให้เวลากับคุณไม่มากพอ คุณก็เก็บมาคิดเก็บมาเครียดเก็บมาน้อยค่ะ กลัวเขามีคนอื่น กลัวที่จะผิดหวัง กลัวที่จะเสียใจ กลัวเขารักคุณน้อยลงนะ Temperance ขึ้นมาค่ะ สี่เหรียญขึ้นมาค่ะ ยังไงแล้วยังอยากที่จะมีกันและกัน ยังอยากที่จะสานความสัมพันธ์กันต่อ ยังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ค่ะ ในตรงนี้มองว่าคุณพยายามที่จะใช้เหตุผลในความรักครั้งนี้ค่ะ ไม่ว่ามันจะมีปัญหามีประเด็นอะไรอะค่ะ พยายามที่จะคุยกันแบบมีเหตุผลเนาะ ไม่แบบ โวยวาย ไม่ทำให้เกิดเป็นเรื่องใหญ่อะค่ะ เหมือนมีอะไรก็รีบเคลียร์ค่ะ ในตรงนี้มันเป็นพลังงานของ การคบกันแบบมีเหตุผลนะการอารมณ์อร่วยให้กันการประคับประคองความสัมพันธ์ค่ะ สี่เหรียญนะรู้สึกหวงแหนรู้สึกรักเขามากขึ้นกว่าเดิมค่ะในตรงนี้เหมือนกับว่าพอคบกันไปนานๆเข้าอะค่ะความรู้สึกมันยิ่งผูกพันมากขึ้นกว่าเดิมนะจากความรักก็เป็นความหวงค่ะเป็นความหวงเป็นความหวงเป็นความหึงตามเข้ามาเพราะว่าพลังงานของเจ็ดไม้ตามเข้ามาค่ะในตรงนี้อาจจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบเขาก็ได้อาจจะมีคนเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา และทำให้ชาวราศีกรกฎค่ะมีความหึงความหวงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะค่ะก็มองว่ายังไงแล้วค่ะยังคุยกันได้ ยังไม่ถึงขั้นที่จะ เป็นประเด็นในเรื่องของมือที่3นะแต่มองว่าความมีเสน่ห์ของคุณกับเขาอะทำให้มีคนอื่นๆอยากเข้ามาขายขนมจีบอยากเข้ามาขอคบขอดีลอะค่ะในตรงนี้แต่ยังไงแล้วคู่ของคุณยังมั่นคงในความรักความสัมพันธ์ค่ะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วยังคุยกันได้ยังไปต่อกันได้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนกันยายนเนี่ยนะคะก็อาจจะมีปัญหาบ้างมีประเด็นบ้างนะแต่ก็มองว่าปรับกันได้จูนกันได้คุยกันได้ค่ะยังไงแล้วเนาะเขาก็มีเรื่องเครียดคุณก็มีเรื่องเครียดเหมือนกันยังไงก็ขอให้ใช้เหตุผลในการคุยกันมากๆค่ะ ถ้าใช้อารมณ์ใส่กันมันจะจากเรื่องเล็กๆอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะคะ ในตรงนี้ก็บอกเลยว่าพลังงานความรักยังอยู่คุณทั้งคู่ยังมีใจให้กันอยู่ค่ะยังไงก็ขอให้ก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะและขอให้ความรักความสัมพันธ์สมหวังค่ะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ